สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านคลิปข้างล่างได้นะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ ดูก่อนว่าจะเล่นอะไรนะ อ๋อ เล่นอะไรอ่ะ โอ้ ไม่มีใครเล่น ไอ ตัวแท้งอ่ะ เราจะต้องเล่นเหรอ ขอฟาร์มเหรอ ไม่อยากเล่นแทงเลย ไม่เล่นอ่ะ ไม่เล่น ไม่เล่น อยากเล่นตัวอื่นมั่งนะ สวัสดีครับ ไปทางไหน โอเค เราไปด้านขวานะครับ
They shall suffer my wrath.
สวัสดี สวัสดี นั่นไง เดิน เดินดี เดินดี แมนเฮเวอร์ แมนเฮเวอร์ โอ้ แบทแมนด้วย โอ้ย มีแบทแมนด้วย นี่แน่ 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 โอ้ย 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 อ๋อ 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 เดี๋ยวก็เดินมา ก็โดน เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน
What's mine is mine.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
First blood!
โอเคเราได้รองเท้ามาแล้วนะ แล้วเราก็เลือก ตัวนี้ เลือกเป็นเวทนะครับ
I'll grace them with my presence.
An ally has been defeated.
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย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 
You have been defeated.
นั่นไง ตาย เอามาด้านขวาอีกนั้นเราไปด้านซ้ายนะครับ
Il Kochang Shunin.
มันจะได้มี คนกันทุกด้านนะไม่นั้นเดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวจะแพ้เร็ว
What's mine is mine.
โดนธนูยิงด้วย ก่อนยังไม่ตียังไม่ตี
I'll grace them with my presence.
โอ้โหมาสองตัวเลย อะไรเดิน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 อะไร เดินอะไรอ่ะ
You have been defeated.
อือหือ โธ่
An enemy has been defeated.
นอนนอน
Il Kochang Shunin.
ต้องดูกันไปนะครับ โอ้โห มาอีกแล้ว ยังไม่ดูเลยนะว่าเขาเล่นแล้วแบบ เล่นเป็นยังไงนะครับ
An ally has been defeated. Enemy double kill!
What's mine is mine.
จะตายไหมเนี่ย
Your tower has been destroyed.
They will regret this.
อือหือ
An ally has been defeated.
กลับเลือดเต็ม โอ้
Divine Your tower has been destroyed.
คือเราว่าเราน่าจะแพ้นะเนี่ย พอเรามาด้านซ้ายเดี๋ยวก็ ไปด้านขวาไม่มีใคร เจริญ เจริญแหละ
Enemy ultimate.
เจริญละ
Enemy double kill.
What's mine is mine.
อย่าเพิ่ง รีบ จะแพ้ไปไหนล่ะ
An ally has been defeated.
ลองสู้ไปก่อน นั่นไง นั่นไง โอ้โห แบทแมนวิ่งมาจากไหนเนี่ย อืม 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 เอา เออ โอ้โห
You have been defeated.
ดูดิเป็นไร อ๋อ
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
โอเค โอเค คือเราหน้าเปอร์เซ็นต์แพ้เยอะอ่ะ น่าจะแพ้เยอะนะครับ
Your tower has been destroyed.
เนี่ยด้านซ้ายก็ไม่มีใคร
I'll grace them with my presence.
สนุก สนุกเลย
Enemy legendary.
เอา มาด้านขวากันหมด เอา
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เล่นให้จบเลย
Vedalin Kosunyan Kozil.
เดี๋ยวผมจะบุกอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าเขาจะ มาฆ่าเรา
An enemy has been defeated.
หรือเปล่านะครับ
What's mine is mine.
จะแอบไป แอบไป ดันไป ดันไป นั่นไง
Enemy legendary.
ตัวมันไม่ได้เก่งเลยนะ มันก็พอๆกับเรานะครับ แต่คือแบบ ดูแล้ว เราน่าจะแพ้ครับ เพราะเราฆ่า5คนนะเขา ฆ่าเราไป16ตัวอย่างเงี้ย
Kratos has been defeated.
Welban Gor Yamban.
An ally has been defeated.
ตายหมด
Enemy legendary.
<laughs> ตายหมดตรงกลาง
Enemy double kill.
เดี๋ยวเรา
Enemy triple kill.
แอบไปตุ๋ยแอบไปตุ๋ย
With my presence.
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
โอเค
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated.
What's mine is mine.
ออกไปแล้วเห็นป่ะ คือเหลือ4คนละ
You have been defeated.
ยิงแพ้เข้าไปกันใหญ่เลย
Strike me.
เห็นป่ะว่า เราจะบุกอ่ะเราก็บุกได้นะ แต่คือแบบเขาเล่น ไม่เป็นระบบนะครับ เจอคนเล่นเป็นระบบ แล้วก็แพ้
Welban Gor Yamban.
Enemy legendary! An ally has been defeated.
เดี๋ยวตายกันหมดนั่นไง ตายกันหมด
Enemy double kill!
4คนจะเหลือนะครับ
Enemy triple kill! Enemy legendary!
เรามันตายครับ
Ace! Your tower has been destroyed. Kratos has been defeated. An enemy has been defeated.
Welban Gor Yamban.
An enemy has been defeated.
เวรกรรมเจอมันซ่อนมันหายตัวมานะครับ
Enemy legendary. Enemy double kill. Enemy quad kill. Shut down.
เดี๋ยวเข้าไปตีเลยเชิญครับเชิญครับ
Your tower has been destroyed.
เร็วๆยิงยิงยิง จะได้ไม่ทรมานนะเห็นแล้วทรมาน โอเคโอเคโอเค โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วของที่ผมใส่ดูได้นะ ผมจะกดให้ดูทุกรอบอะถ้าจบแล้วนะ